คุณผู้ชมคะมาติดตามกรณีการเกิดเหตุลอบวางระเบิดเส้นทางและขบวนรถไฟบรรทุกสินค้าในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้นะคะโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งโดยมีการสอบสวนผู้ต้องสงสัยแล้วหนึ่งราย เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั้งทหารตำรวจและฝ่ายปกครองลงพื้นที่เก็บหลักฐานเหตุลอบวางระเบิดเส้นทางและขบวนรถไฟบรรทุกสินค้าหาดใหญ่ปาดังเบซาในพื้นที่บ้านท่าโพตำบลคลองแงะอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาโดยได้มีการปิดกั้นพื้นที่ห้ามไม่ให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปใกล้เนื่องจากยังไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยส่วนการสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดนั้นชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าได้ระดมกำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆย้อนหลังรวมถึงได้นำตัวบุคคลต้องสงสัยไปสอบปากคำแล้วหนึ่งรายเนื่องจากอยู่ใกล้พื้นที่ขณะที่เกิดเหตุนอกจากนั้นยังได้สืบสวนเชิงลึกว่ามีบุคคลแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่ขณะที่เกิดเหตุหรือไม่อย่างไร ในส่วนของการเดินรถเส้นทางสายใต้ยังคงเปิดให้ใช้บริการตามปกตินะคะแต่ได้มีการปรับเปลี่ยนเส้นทางบางส่วนเพื่อเลี่ยงผลกระทบจากจุดที่เกิดเหตุโดยได้งดเดินขบวนรถที่จะเดินทางไปกลับยังสถานีปะดังเบซาโดยใช้วิธีการขนถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์มาขึ้นรถไฟที่สถานีไฟรถไฟหาดใหญ่แทนค่ะ